ก่อนอื่นผมคิดว่าในยุค Triple H นะฮะที่ Paul Levesque บริหารเนี่ยเขาไม่ค่อยปล่อยให้คนเนี่ยพูดนอกสคริปต์ โดยเฉพาะยิ่งถ้าเป็นคนซึ่งได้ออกมาปล้ำเป็นตัวเอกณเวลานี้เนี่ยอย่างเช่น CM Punk เนี่ย CM Punk เนี่ยในสมัยก่อนในสมัยที่ Vince บริหารเนี่ย แล้ว CM Punk ต้องการกวนประสาท CM Punk ก็จะพูดนอกสคริปต์เพื่อให้ตนเองโดนไล่ออก เพราะ CM Punk เขาอยากโดนไล่ออกในยุค Vince McMahon เพราะว่าเขาไม่ชอบให้คนนู้นคนนี้มาสั่งเขา แล้ว CM Punk ตอนนั้นเนี่ยเขาอายุยังน้อยเพราะฉะนั้นเขาไม่ค่อยสนใจใยดีเท่าไหร่ว่าเขาจะโดนไล่ออกหรือเปล่า เขาได้มีโอกาสปล้ำไปจนถึงเป็นแชมป์รอบหนึ่งแล้วเพราะฉะนั้นเขารู้สึกพอแล้ว แต่เมื่อ CM Punk กลับมา CM Punk คือนักมวยปล้ำนะฮะซึ่งชื่อเล่นเนี่ย CM ย่อมาจาก Chic Magnet เพราะว่าเขาหล่อนะฮะ แล้วก็ได้แฟนสวยซึ่งก็เป็นนักมวยปล้ำเช่นเดียวกันในอดีต AJ Lee ซึ่ง AJ Lee ไม่ได้กลับมาปล้ำใน Royal Rumble เพราะว่าเธอมีความสุขอยู่แล้วในชีวิตนะฮะ ถึงแม้ว่าแฟนๆต้องการแต่ประเด็นก็คือว่า CM Punk ชื่อจริงชื่อ Phil Brooks แล้วก็หลังจากที่กลับมาในรอบนี้เนี่ย CM Punk เนี่ยจะปฏิบัติตนในแบบที่เป็น Company Man คือถ้าไม่ขออนุญาตผู้บริหารก่อนเนี่ยจะไม่กล้าที่จะทำ CM Punk ในรอบนี้เนี่ยวางแผนระยะยาวที่จะเป็นผู้บริหาร WWE ต่อเช่นเดียวกันกับชอนไมเคิลส์แล้วก็ Triple H เพราะฉะนั้น CM Punk มาในรอบนี้เนี่ยเป็น team player เต็มๆและเมื่อ CM Punk เป็น team player เต็มๆเนี่ยสิ่งที่ CM Punk ทำเนี่ย CM Punk เคลียร์ผู้ใหญ่แล้วผมมั่นใจว่าที่ CM Punk ออกมาหาเรื่อง Hulk Hogan ด้วยการบอกว่าเฮ้ยถ้า Hulk Hogan มาปล้ำใน Royal Rumble ด้วยเดี๋ยวผมเนี่ยแหละจะโยน Hulk Hogan เนี่ยออกจากเวทีเอง ตอนนั้นหลายคนฟัง CM Punk พูดก่อน Royal Rumble ว่าอันนั้นเนี่ยน่าจะเป็นการพูดนอกสคริปต์ก็คือไม่ได้เคลียร์ผู้ใหญ่ก่อนไม่ได้เคลียร์ผู้บริหารก่อน Triple H ไม่ได้สั่งให้พูดโดยที่ CM Punk เนี่ยพูดเพราะว่าตนเองไม่ชอบ Hulk Hogan คราวนี้มันเป็นที่แฟนๆเขารู้อยู่แล้วว่า CM Punk เนี่ย ไม่ชอบ Hulk Hogan จริงเมื่อก่อน แต่ว่าสถานะของ CM Punk ในวันนี้คือเป็นคนของบริษัท WWE เรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นโอเคเพราะฉะนั้น <coughs> มีคนบอกเสียงหาย เสียงหายอ่ะไม่รู้เหมือนกันเสียงหายหรือเปล่าโอเค <coughs> ผมพูดต่อไปแล้วกันนะฮะ ถ้าเสียงหายจริงเดี๋ยวผมจะสวิตช์มาเป็นไมค์อีกตัวหนึ่ง ซึ่งชัดกว่านี้นะฮะ ท่านผู้ชมอีกท่านหนึ่งเข้ามาคอมเมนต์นิดนึงได้ไหมครับว่าเสียงหายจริงหรือเปล่ากระตุกระดับไหนนะฮะ เพราะว่าผมมีถ้าเสียงหายจริงเดี๋ยวผมจะเปลี่ยน เพราะว่ามันมีเขาเรียกว่าอะไร interruption ได้ตึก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 อะนะฮะโอเค เสียงกระตุกคือหายนะฮะถ้ากระตุกคือเสียงหายถ้าเป็นอย่างนั้นเดี๋ยวผมจะต้องเปลี่ยนไมค์นะฮะโอเคขอบคุณครับคุณรัตตะนะเสียงปกติโอเค คราวนี้ที่ผมกำลังเล่าให้ฟังคืออย่างนี้ ประเด็นสำคัญที่สุดตอนนี้คืออย่างนี้ CM Punk เนี่ยลึกไม่ชอบฮัลค์โฮแกนแต่นั่นคือเมื่อก่อน เพราะว่าในสมัยก่อนเนี่ยวินส์เนี่ย จะให้โฮแกนเนี่ยครองเข็มขัดได้นานๆวินส์เนี่ยมีทฤษฎีในการบริหารที่ให้โฮแกนเนี่ยครองเข็มขัดได้นานๆ เพราะวินส์ต้องการให้ตัวเอกเป็นคนเดียว เป็นพระเอกคนเดียว มันสะดวกกว่าในการเล่าเรื่อง มันสะดวกกว่าในการบริหารองค์กรด้วย คือกดพนักงานแต่ละคนเนี่ยให้อยู่ใต้โฮแกนแล้วก็ จะได้มีซูเปอร์สตาร์คนเดียว ที่แมกแมนจะบริหารอีโก้ คราวนี้แมกแมนมีความสัมพันธ์พิเศษกับโฮแกนนะโดยตลอดในยุคตั้งแต่ WrestleMania 1 จนถึง WrestleMania 10 กว่านะฮะ แต่ประเด็นคืออย่างนี้ CM Punk โดยทัศนคติเขามองว่าควรที่จะกระจายตำแหน่งแชมเปี้ยนชิพเนี่ยให้กับนักมวยปล้ำคนอื่นบ้าง เพื่อสร้างความเสมอภาค CM Punk ในชีวิตจริงเนี่ยเป็นเดโมแครตด้วยนะฮะ เชื่อในความเสมอภาค เชื่อในสิทธิ์ของทุกๆคนอย่างเท่าเทียมกัน เพราะฉะนั้น CM Punk เนี่ยคือ the antithesis of Hulk Hogan Hulk Hogan เชื่อว่าต้องมีคนหนึ่งซึ่งสร้างรายได้กับองค์กรและเป็นซูเปอร์สตาร์และคนนั้นเนี่ยสมควรได้เป็นแชมป์ซึ่งก็เป็นทฤษฎีของ Vince McMahon ที่ Vince McMahon ใช้ในยุคของ Hulk Hogan แล้วก็ในยุคของ Bret Hart แล้วก็ในยุคของ Shawn Michaels แล้วก็ในยุคของ Stone Cold Steve Austin Vince McMahon เชื่อว่าในแต่ละห้วงเวลาจะต้องมีคนเดียวครองเข็มขัด เป็นหัวหน้าทีมและเป็นซูเปอร์ฮีโร่ของแฟนๆมวยปล้ำ เพราะฉะนั้น CM Punk เนี่ยโดยทฤษฎีแล้วอยู่ตรงข้ามกับโฮเกน issue รอบนี้ที่น่าสนใจคือว่า CM Punk ออกมาแขวะโฮเกนเนี่ยก่อน Royal Rumble แล้วเสร็จแล้วโฮเกนเนี่ยไม่มาโผล่ตัวกำหนดตัวใน Royal Rumble ทำให้คนคิดว่า CM Punk แขวะเองโดยที่โฮเกนไม่ทราบ โดยที่ไม่เคลียร์ Triple H ก่อน ประเด็นคือที่สำคัญที่สุดคือวันนี้ใน Monday Night Raw CM Punk แขวะโฮเกนอีกรอบ ด้วยการยกมือขึ้นมาติดตรงหูแล้วก็ฟังเสียงของแฟนๆมวยปล้ำ ซึ่งเป็นท่าของโฮเกน ผมไม่มีทางเชื่อเลยว่าวันนี้เนี่ยที่ CM Punk ฟังประชาชนด้วยการเอี้ยวหูฟังแบบนี้ท่านี้ ผมไม่เชื่อเลยว่าวันนี้ CM Punk ทำท่านี้ แล้วไม่ได้ขออนุญาต Triple H ก่อน ไม่มีทาง Triple H ต้องอนุญาต ไม่งั้นพังค์ไม่เล่นระดับนี้ ยิ่งไปกว่านั้น ผมมั่นใจ 100%ว่าพังเคลียร์กับโฮเกนแล้ว พังเคลียร์กับโฮเกนแล้ว ผมมั่นใจ 100%ถ้าแขวะรอบเดียวนะฮะ แล้วเป็น shoot คือแบบว่าต้องการด่า เหมือนกับสมมุติว่าผมต้องการด่าใครในรายการผมอะถ้าผมด่าหนเดียวแรงๆอะแล้วเป็นคนซึ่งผมอยากจะอยู่ร่วมวงการด้วยกันอะมันก็เหมือนกับว่าเฮ้ยผมด่า ผมอยากด่าอะไรเงี้ยใช่ไหมผมก็ด่า แต่ถ้าผมด่าแบบสองสามครั้งติดต่อกันน่ะเพื่อให้คนมองว่ามันมีความขัดแย้งกันน่ะแสดงว่าผมเคลียร์กับคนนั้นแล้ว งานเนี้ยผมรับรองฟิลบรูคส์เคลียร์กับเทอร์รี่บอลเลียเรียบร้อยแล้ว และผมหวังว่าเป็นเช่นนั้นด้วย เพราะว่าจริง ๆ แล้วอ่ะ การที่พังเนี่ยซัดโฮเกนเนี่ยสองรอบแขวะสองรอบนะวันนี้นะใช้ move เนี้ยมันแปลว่ามันเปิดทางให้โฮเกนเนี่ยมาด่า CM พังในแมตช์ในอนาคต อาจจะไม่ใช่เป็นการปล้ำกันนะ แต่เป็นการเผชิญหน้ากัน เมื่อคนโห่โฮเกนเพราะว่ากลายเป็นว่าเฮ้ยเมื่อก่อนเห็นแก่ตัวไม่ยอมให้คนอื่นครองแชมป์ได้เข็มขัดบ้าง แต่จริงๆแล้วมันคือวินส์แมกแมนไงวินส์แมกแมนเขาเลือกโฮเกนช่วงที่เบรตเป็นแชมป์ก็เบรตก็เป็นแชมป์นาน ช่วงที่ HBK เป็นแชมป์ HBK ก็ไม่ยอมแพ้เขาไม่ยอมให้คนอื่นชนะนะฮะ ความสัมพันธ์พิเศษระหว่างเบอร์หนึ่งกับเจ้าของบริษัทเนี่ยมันเป็นความสัมพันธ์ที่เป็นอย่างนี้ในหลายหลายอุตสาหกรรมนะฮะแมกแมนใช้โมเดลนี้แล้ว work นะฮะไม่ใช่ไม่ work เพราะฉะนั้นในยุคโฮเกนเนี่ยโฮเกนก็แทบจะไม่เคยแพ้ใครยกเว้น Ultimate Warrior มีรอบหนึ่งที่แพ้กับ Undertaker แต่ว่าในที่สุดอะมันคือแมกแมนกำหนด ยุคเบรตฮาร์ตก็เหมือนกันเบรตฮาร์ตก็ในช่วงซึ่งเป็น WWF Champion ก็ไม่ได้แพ้ใครง่ายๆ เพราะฉะนั้นผมเชื่อว่างานนี้ CM Punk เคลียร์กับโฮเกนแล้ว แล้วจะเปิดทางให้ในที่สุดโฮเกนมาโผล่ตอนนี้โฮเกนเนี่ยเวลาไปไหนมาไหนเขาจะโดนโห่ไง เพราะว่าแฟนๆมวยปล้ำยุคนี้เนี่ยจะมองว่าเมื่อก่อนโฮเกนไม่เคยยอมให้คนอื่นเป็นแชมป์นะฮะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้ก็คือว่าผมเชื่อว่า CM Punk กำลัง set stage ให้โฮเกนเนี่ยมาโผล่แล้วโดนโห่เต็มที่ ผมคิดว่ามัน set stage ให้เป็นการเผชิญหน้ากันแบบที่มีการแลกเปลี่ยนกันแบบแรงๆไปเลยนะครับซึ่งผมคิดว่าน่าจะได้เห็นนะฮะน่าจะได้เห็นโฮเกนแค่โผล่มาแล้วก็พูดคุยเนี่ยคนก็ดูละเพราะทั้งหมดมันคือเรตติ้งนะฮะเขาต้องการให้คนดูการแลกเปลี่ยนวิวาทะกัน สิ่งที่สนุกสนานที่สุดในมวยปล้ำเนี่ยคือการพูดคุยและการด่าทอ การปล้ำจริงๆเนี่ยมันแค่เป็นส่วนประกอบนะฮะมันเป็นส่วนประกอบซึ่งสำคัญในเวลาที่มีการปล้ำกันจริง นิดหนึ่งนะคุณเบรนด้านะครับคิดว่า story last time is now ของซีน่า ผมคิดว่าต้องตำหนิซีน่าถ้าเป็นนักมวยปล้ำผิวขาวในอเมริกาเนี่ยเวลาจะ มาปล้ำแต่ละนัดเนี่ยนะฮะคุณจะต้องฟิตตัวและยกน้ำหนักมาเต็มที่ ยกตัวอย่าง The Rock เนี่ยที่ปล้ำรอบที่แล้วใน WrestleMania 40 ที่ปล้ำกับ Seth Rollins Roman Reigns แล้วก็ Cody Rhodes เนี่ย The Rock เนี่ยออกมาเนี่ยหุ่นเป๊ะมาก ทรงผมก็ใช่ โกนหัวหมด แล้วก็ยกน้ำหนัก แล้วก็มีผิวเนียนแทนสวย The Rock เนี่ยอยู่ในสภาพร่างกายที่สมบูรณ์ เมื่อออกมาปล้ำใน WrestleMania 40 จอห์นซีนาเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาเนี่ยร่างกายดูอ่อนเพลีย และชรามากขึ้น กว่าเมื่อก่อน และกล้ามเนื้อเนี่ยไม่เด้งไม่เต่งตึงเหมือนอย่างที่ควรจะเป็น ปัญหาคือซีน่าไม่ยอมโกนหัวตัดผมสั้นทั้งที่หัวล้านข้างบนแล้ว ไม่รู้ทำไม ไม่รู้ว่าจะเก็บทรงผมไว้ให้กับการเล่นภาพยนตร์เรื่องไหนก็ไม่ทราบ แต่สำหรับผมถ้าซีน่าจะมาเล่น Royal Rumble แบบนี้ และจะปล้ำใน Elimination Chamber ซีน่าจะต้อง show up เป็น peak physical condition จะต้องสด จะต้องใหม่ซีน่าเนี่ยต้องตัดผมสั้นแล้วต้อง skinhead แล้ว เพราะว่าถ้าคุณหัวล้านบนนี้แล้วมันเห็นเนี่ยธรรมเนียมปฏิบัติสำหรับนักกีฬาอเมริกันคือคุณต้องโกนหัว คุณต้องโกนหัว คุณไม่โกนไม่ได้ ถ้าคุณไม่โกนคุณก็ตัด buzz cut ซึ่งตัดได้ซีน่าหล่อพอที่จะตัด buzz cut อีกเรื่องหนึ่งคือซีน่าออกมาเนี่ย กล้ามเนื้อหน้าอกเนี่ยแฟบฮะ ซึ่งเราเนี่ยเรากล้ามเนื้อหน้าอกแฟบทั้งนั้นนั่นแหละ แต่ซีน่าเนี่ยมันเป็นนักมวยปล้ำ WWE มาก่อน มันต้องยกน้ำหนักให้ฟิตและให้กล้ามเนี่ยมันขึ้น แล้วออกมาผิวขาวไปฮัลค์โฮเกนเนี่ยไม่เคยปล่อยให้ตนเองเป็นแบบนี้ เหตุผลที่โฮเกนเนี่ยไม่ยอมแพ้ให้กับสติงเนี่ยใน Starrcade 1997 เนี่ยนะที่คนเกลียดโฮเกนเพราะว่ามาบอกสติงตอนท้ายว่าจะไม่นอนให้นับ 3 เนี่ยไม่นอนให้โฮเกนบอกกับบิชอปว่าเพราะว่าสติงเนี่ยไม่ดูแลร่างกายเลยไม่ฟิตเข้าฟิตเนสก็ไม่เข้ายกน้ำหนักก็ไม่ยกนอนแทน bed ก็ไม่นอน นักมวยปล้ำในสหรัฐไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายต้องมีแทนเป็นธรรมเนียม การไม่มีแทนแปลว่าไม่อุทิศตนต่ออาชีพ ไม่ได้พูดเล่นนะครับ นี่เป็นธรรมเนียม เพราะฉะนั้นรอบนี้ซีน่าผิดหวัง ผิดหวัง ดีอย่างเดียวคือเพลงเพราะมองในมุมดีคือซีน่าเนี่ยยอมแพ้ให้กับเจอูโซ เพราะว่าเจอูโซอ่ะมันอุทิศตนให้กับบริษัท มันมาทุกงาน มันมาทุกนัด มันมาปล้ำตลอด มันไม่เคยขี้เกียจ เจอูโซไม่ได้เป็นคนซึ่งหน้าตาหล่อเหลา ไม่ได้เป็นคนซึ่งกล้ามใหญ่โต ไม่ได้เป็นคนซึ่งพูดเก่งนักหนา และเป็นคนซึ่งเป็นเพียงนักมวยปล้ำ tag team คนหนึ่งธรรมดาธรรมดา เพราะฉะนั้น story ของเจอูโซซึ่งชนะ Royal Rumble ในรอบนี้มันเป็น story เดียวกันกับ story ของจอห์นซีนาที่ต้องการเกษียณและต้องการที่จะเปิดโอกาสให้กับเด็กรุ่นใหม่ได้มีโอกาสเป็นแชมป์บ้าง เพราะฉะนั้นซีนาตั้งใจมาแพ้ให้เจอูโซ เพราะว่าต้องการโชว์ว่าตนเองเนี่ยเป็นนักมวยปล้ำซึ่งเปิดโอกาสซีน่าเนี่ยคือตรงข้ามกับฮัลค์โฮเกนแต่สำหรับผมสำหรับแฟนๆนะฮะนี่ไม่ใช่สิ่งที่แฟนๆมวยปล้ำยุคโบราณอย่างผมต้องการ ผมโตมากับการดูวินส์แมคแมนผมโตมากับการดูโฮเกน Warrior ผมโตมากับการดูคนซึ่งไม่ยอมแพ้ผู้อื่นง่ายๆ ยกเว้นซะว่านายสั่ง ผมไม่ชอบความที่ซีน่าเนี่ยมันเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ตลอดเวลาแล้วมัน selfless แพ้ให้เจก็ได้ให้ตนเองดูดี ผมเป็นคนเมื่อเห็นแก่ตัว ผมไม่เหมือนกับโฮเกนผมยอมให้เจชกผมแล้วก็เด้งลงมากับพื้น แล้วก็ทำตัวเป็นคนดี มวยปล้ำมันสนุก เพราะว่านิสัยชั่วร้ายที่เป็นกมลสันดานของนักมวยปล้ำมันออกมา มวยปล้ำมันไม่มีคนดูในวันนี้หรอกฮะ ถ้าชอนไมเคิลส์ไม่เป็นอย่างชอนไมเคิลส์ในยุคที่เต้นระบำ มวยปล้ำมันไม่มีมวยปล้ำในวันนี้แหละฮะ ถ้าฮัลค์โฮเกนนิสัยไม่เป็นอย่างฮัลค์โฮเกนเพราะฉะนั้นมวยปล้ำเนี่ยถ้าเป็น personality แบบจอห์นซีนาโอเคดูน่ารักนะ โอเค แต่ว่างานนี้ผมผิดหวัง ผมรู้สึก ผมต้องการให้ซีน่ามันออกมา ยกน้ำหนักมาเต็มที่ นอน tan bed มาจนผิวมันสีเท่าปลื้ม เสร็จแล้วในขณะเดียวกันโกนหัวออกมา ใส่เสื้อกั๊กออกมาก็ได้ เล่นแบบแรงๆ แล้วชนะ Royal Rumble แล้วไปชิงกับโคดี้แต่ไม่เป็นไรซีน่าเดี๋ยวจะปล้ำ Elimination Chamber ซีน่ามีโอกาสแก้ตัว นักมวยปล้ำระดับนี้เนี่ยใน 2 เดือนเนี่ยนะฮะใน 2 เดือนเนี่ยสามารถฟิตร่างกายให้อยู่ในสภาพซึ่งดูแล้วเท่แล้วแทน แล้วกล้ามบึกเนี่ยระดับจอห์นซีน่าทำได้ถ้าตั้งใจ แล้วถ้าคุณจะปล้ำเป็นปีสุดท้ายนะฮะผมไม่เอานะฮะ มาแพ้ให้เด็กๆ ผมบอกเลยว่านี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นเวลาคุณเอานักมวยปล้ำขึ้นมาบริหารเอง คือ Triple H เนี่ยมันเป็นนักมวยปล้ำมันไม่ได้เป็นนาย มันไม่ได้เป็นเจ้าของบริษัทสร้างมาอย่างวินส์เหมือนเมื่อก่อน Triple H จะทำเป็นเหมือนกับว่าตัวเองต้องเห็นอกเห็นใจนักมวยปล้ำคนอื่น Triple H เนี่ยเคยอยู่กับชอนไมเคิลส์และเคยเข้าใจดีว่าเวลาเป็นนักมวยปล้ำที่เห็นแก่ตัว และไม่ยอมแพ้คนอื่นน่ะมันทำให้องค์กรเนี่ยอยู่ร่วมกันแล้วไม่มีความสุข พอ Triple H ขึ้นมาเป็นประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายเนื้อหาเนี่ยนะฮะ Chief Content Officer เนี่ย Triple H ก็เลยคิดว่าจะต้องออกแบบบรรยากาศในการปล้ำในบริษัท WWE ให้มันมีความเสมอภาค ให้มันมีความเท่าเทียมกัน ให้นักมวยปล้ำคนหนึ่งซึ่งดังกว่า หรือตัวใหญ่กว่า กล้ามโตกว่า ไม่สามารถเอาเปรียบคนอื่นได้ ให้ทุกคนมีโอกาสเท่าเทียมกันในการขึ้นมาเป็นซูเปอร์สตาร์ Triple H และชอนไมเคิลส์ในยุคนี้กลายเป็นคนซึ่งหน่อมแน้มเพราะว่าตนเองในวัยหนุ่มเนี่ย ขออภัยคือเหี้ยมาก <laughs> ประเด็นคือว่า พอแก่เสร็จก็เลยรู้สึกเลยว่า ต้องสร้างความเสมอภาคในองค์กรต้องให้โอกาสกับทุกคน แล้วก็ถ้าเป็นซูเปอร์สตาร์แล้วอยู่ในช่วงท้ายๆแล้วจะต้องปล่อยโอกาสให้คนอื่นโตขึ้นมาแล้วก็ชนะบ้าง คือแบบ โอ้ยมันอ่อนมัน soft ไม่เอา ปีสุดท้ายของจอห์นซีน่าไม่ต้องมาแพ้ให้ใครฮะ แต่นี่คนละเรื่องนะกับการที่โอเคเจอูโซเขาตั้งใจทำงานให้กับบริษัท เป็นคนซึ่งมาแรงแฟนๆเฮ ออกมายีดทุกคนก็ยีดด้วยเจอูโซมี entrance music ที่ดี และมี work ethic มีวินัยในการทำงานเป็นนักมวยปล้ำแต่ว่าประเด็นคือว่ามวยปล้ำเนี่ยมันสนุกตั้งแต่สมัยเด็กจนโตเนี่ยไม่ใช่เพราะความหน่อมแนมและความนิสัยดีของตัวนักมวยปล้ำมันสนุกเพราะว่าไอ้นักมวยปล้ำแต่ละคนในอดีตเนี่ยตั้งแต่ Harley Race ยัน HBK ยัน Barry Windham ยัน Ric Flair เนี่ยยัน Macho Man Randy Savage มันสนุกเพราะว่าแต่ละคนเนี่ยมันเกลียดกันจริง มันเป็นเพื่อนกันจริง มันรักกันจริง มันโมโหกันจริง แล้วมันระบายทั้งหมดนั้นเนี่ยออกมาสู่การปล้ำบนเวที ในเวลาที่เจ้านายเจ้าของเนี่ยสั่งว่าให้คนนี้แพ้คนนี้ ไอ้คนนี้ไม่ยอมแพ้คนนี้ คนนี้อยากชกคนนี้ นั่นคือมวยปล้ำที่ผมดู ไม่ใช่ประเภทเดินกลับมาที่บริษัทแล้วบอกว่า อ๋อ แฟนๆ อยากเห็นโคดี้ปล้ำโอเค งั้นผมนอนอยู่บ้าน ไม่ใช่เดินกลับมาที่บริษัทบอกว่า ผมจะปล้ำปีสุดท้าย ขอผมแพ้ทุกนัดได้ไหม ผมจะได้ดูเป็นพระเอก ผมจะแพ้ให้เด็กๆ ทุกนัดเลย คือไอ้นี่คือหน่อมแนมครับ ผมต้องการบุคลากรซึ่งมันมีความไม่ยอมคนอื่น แบบเมื่อก่อนที่ผมได้โตขึ้นมาและเห็น ผมต้องการนิสัยของ HBK คนเดิม คราวนี้กรณีของ The Rock นิดนึง The Rock เนี่ยเป็นซูเปอร์สตาร์ซึ่งหลงตนเองไปในระดับที่ตำหนิเขาไม่ได้ก่อนอื่น เพราะว่าเขาเป็นซูเปอร์สตาร์ที่เป็นสุดยอดระดับที่ follower ทั้ง Instagram แล้วก็ทั้งหนังใน Netflix เนี่ยเขาเป็นซูเปอร์สตาร์ระดับที่เป็นอภิมหาเศรษฐี The Rock อยู่ในโลกซึ่งมีคนนิยมทั่วโลกเนี่ยในระดับที่เป็น A-list celebrity อ่ะ The Rock นี่คือคุณเอา Blake Lively บวกกับ Ryan Reynolds อะทั้งคู่ออกมาถึงจะเท่า The Rock The Rock อยู่ในสถานะพิเศษไปแล้ว เพราะฉะนั้น The Rock อยู่ในสถานะซึ่งเป็นซูเปอร์สตาร์ซึ่งมี follower มากไปกว่า Hulk Hogan The Rock อยู่ใน category เดียวกันเผลอๆกับ Keanu Reeves กับ Brad Pitt เพราะฉะนั้น The Rock จะมีความรู้สึกว่าตนเองไม่ต้องมาปล้ำก็ได้ แต่ประเด็นคืออย่างนี้สำหรับคนซึ่งดูมวยนะจะเข้าใจ ผมดูมวยและมวยปล้ำทั้งสองอย่างมาตั้งแต่เด็ก และสำหรับเราซึ่งดูมวยและมวยปล้ำหรือดูเทนนิสดูกีฬาซึ่งมีการเผชิญหน้าการแข่งขันกันเนี่ยสำหรับเราซึ่งดูเนี่ยเราจะถือว่าเป็นหน้าที่ของนักมวย นักมวยปล้ำและโปรโมเตอร์ที่จะต้องแมตช์จัดแมตช์ที่คนอยากดูให้เราดู ถ้าแมตช์ไหนจัดได้ต้องจัด เพราะว่าคนดูมีสิทธิ์ดู นี่ไม่ใช่เรื่องของสิ่งที่แค่ควรจะเป็นนะ มันเป็นเรื่องของสิ่งที่เป็นไปได้ ยกตัวอย่างสมมุติว่าเมื่อก่อนเนี่ยนักมวยอ่ะทุกคนอยากดูอ่ะชูการ์เรย์ เลโอนาร์ดชกกับมาวินแฮกเลอร์ถ้าโปรโมเตอร์จัดได้ก็ต้องจัด การที่โปรโมเตอร์จัดได้แล้วพยายามจัดแล้วนักมวยไม่ยอมมาชกให้ดูเนี่ยถือว่าเป็นความไม่ปฏิบัติหน้าที่ของนักมวย ถ้าโปรโมเตอร์จัดแมนนี่ปาเกียวกับฟลอยด์เมเวเธอร์ได้ไอ้สองตัวนี้ก็ต้องมาชกกันให้เราดู เป็นหน้าที่ของซูเปอร์สตาร์ ไม่ต่างกันนะครับ คุณเป็นนักร้องแล้วคุณมีหน้าที่ขึ้นเวทีคอนเสิร์ตใหญ่ ๆ ให้แฟนเพลงชมลีลาของคุณ มันเป็นหน้าที่ของซูเปอร์สตาร์ The Rock มีหน้าที่มาปล้ำในแมตช์ที่ทุกคนอยากดู ไม่ใช่มีหน้าที่น้อยใจ The Rock เนี่ยต้องลากสังขารตนเองมาปล้ำกับ Roman Reigns แล้วต้องบอก Triple H ว่าจัดเลยแมตช์นี้ให้ผมเนี่ยปล้ำกับ Roman Reigns ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น หรือให้ตนเองปล้ำกับ Cody Rhodes ก็ได้เพราะว่าถ้าคุณเป็นนักกีฬาซึ่งแข่งขันอยู่ แล้วแฟนๆเขาอยากดูคุณแข่งกับใครคนใดคนหนึ่งเนี่ยแล้วทั้งโลกก็รู้ว่าแฟนๆอยากดูเนี่ยแฟนๆเขาอยากดู Thomas the Hitman Hearns ชกกับ Marvelous Marvin Hagler คือในที่สุดมันต้องเกิดแมตช์ที่โปรโมเตอร์จัดให้ได้ แต่ตัวนักกีฬาไม่ยอมมาเอง แปลว่านักกีฬาล้มเหลวในการปฏิบัติหน้าที่ The Rock ก็รู้ว่าทั้งโลกรอ The Rock กับ Roman Reigns เพราะว่าเป็นญาติพี่น้องกันแล้วเก่งทั้งคู่เป็นตัวท็อปเท่ทั้งคู่ Perfect ต้องปล้ำกัน รอบที่แล้ว The Rock มาแย่งซีน แล้วก็น้อยใจที่คนเนี่ยเรียกร้องให้โรมันปล้ำกับโคดี้ ก็เพราะว่ามึงหายไปตั้งนานแล้วก็ไปเล่นหนังไง และแฟนๆมวยปล้ำเขาก็เลยรู้สึกว่าคุณน่ะทอดทิ้งแฟนมวยปล้ำแล้วคุณมัวแต่ไปเล่นหนัง พอคุณจะกลับมาปล้ำเนี่ยแล้วคุณจะมาปล้ำในแมตช์หลักใน WrestleMania เลยอ่ะมันก็เหมือนกับว่าคุณแซงหน้าแซงตาคนอื่น ซึ่งเขาอุทิศตนกับบริษัทเป็นพนักงานประจำเพราะฉะนั้น เขาก็เลยไม่ต้องการให้ The Rock มาแย่งซีนโคดี้แต่ The Rock ก็รู้ ว่าคนส่วนใหญ่ในโลกต้องการให้ Rock กลับมาปล้ำกับโรมัน เหมือนกับว่าตอนที่โฮเกนกับ Warrior เนี่ย เป็น peak top form ทั้งคู่ใน WrestleMania 6 อ่ะ Vince McMahon เขารู้ว่าแฟนๆ อยากดู Warrior ปล้ำกับโฮเกนและ Vince จัดให้ Vince สั่งให้โฮเกนเนี่ย ทิ้งเข็มขัดให้ Warrior และโฮเกนก็ยอม เพราะ Warrior เนี่ยมันสมบูรณ์แบบอะ Warrior มันเท่ที่สุด และโฮเกนก็เห็นด้วยโฮเกนก็เลยยอม drop belt ให้ แต่วันนี้ Vince ไม่อยู่ แล้ว Triple H กับ The Rock เป็นเพื่อนกัน เกรงใจกัน The Rock ก็รวยมหาศาลนอนนับเงินอยู่บ้าน ไม่ต้องปล้ำเองแมตช์เลยก็ได้ ความที่ The Rock รวยมาก และความที่ Triple H สั่ง The Rock ไม่ได้ The Rock ก็เลยไม่ยอมมาปล้ำกับ Roman Reigns ทั้งที่รู้ว่าทั้งโลกอยากดู Roman กับ Rock คืองานนี้มันเซ็งไงแล้วมันไม่มีปัญหาแก้ด้วย มันไม่มีใครแก้เพราะว่า Vince ไม่อยู่ The Rock มีตังค์เยอะมาก The Rock ก็น้อยใจไปเรื่อยๆ ใครจะไปสั่ง The Rock อะ ยกเว้นโรมันจะโทรไปบอกว่าพี่ปล้ำกับผมอีกแมตช์เถอะ ขอร้อง เพราะว่าแฟนๆ อยากดู แฟนๆ ก็อยากดู The Rock ก็ทำเป็นเล่นตัวนอนอยู่บ้าน ครั้งสุดท้ายที่ WWE ประกาศไป The Rock ก็บอกว่าปีนี้นะ จะเป็นปีที่อุทิศตนให้กับจอห์นซีนาให้เป็นปีที่ซีนาเนี่ยได้ comeback 1ปี ผมไม่ต้องมา WrestleMania คือคุณแชร์สปอตไลท์ด้วยไม่ได้หรือ เรื่อง Bloodline 2.0 เรื่องก็พังไปเพราะ The Rock ไม่ยอมมาปล้ำ ถ้า The Rock ยอมกลับมาปล้ำอยู่ฝั่งโซโลซิโค The Rock ก็จะได้ปล้ำกับ Roman Reigns ได้ The Rock ก็เกรงว่าถ้าเกิดเป็นตัวร้ายเต็มเต็มๆไปเลยเนี่ยจะกระทบ กับรายได้ของหนัง ซึ่งก็คิดถูก คือจริง ๆ แล้วถ้าเริ่มใหม่เนี่ย The Rock ควรจะปล่อยให้โคดี้เนี่ยชนะโรมัน ใน WrestleMania แล้ว comeback เนี่ยหลัง WrestleMania แล้วค่อยมาปล้ำกับโรมันรอบนั้น โดยที่ The Rock ไม่ต้อง turn heel แล้วก็ไปไม่พอใจโคดี้เพราะฉะนั้นผมไม่มีอะไรมากวันนี้คืออย่างนี้ The Rock อยู่ในสถานะซึ่งไม่มีใครสั่งได้ เพราะฉะนั้นก็เลยไม่มีใครสั่งให้มาปล้ำโรมันเรนส์และตนเองก็รู้สึกว่าถ้ามาปล้ำกับโรมันเรนส์ก็เป็นเพียงหนึ่งใน main event คือถ้า Rock มาปล้ำกับโรมันเรนส์เนี่ยก็เป็นหนึ่งใน main event น่ะแต่เป็นแมตช์สุดท้ายประจำ WrestleMania ก็ได้ แล้วก็ให้ซีน่าเนี่ยปล้ำกับโคดี้ก็ได้ เอาจริง ๆ ตอนนี้ยังไม่สายเกินไป ให้ซีน่าชนะ Elimination Chamber และซีน่าคุณโกนหัวได้แล้วไอ้ห่าคือแบบ เป็นบ้าอะไรวะ โกนหัวได้แล้ว ผู้ชายอเมริกันที่ผมล้านเขาโกนหัวกันทั้งนั้น แล้วเท่ไปตากแดด get a tan จอห์นซีน่า get a tan get a freaking tan แล้วยกน้ำหนักให้กลับมาบึกเหมือนเดิม ผมให้เราคุณ2 เดือน คุณทำได้ คุณทำเพื่อแฟนๆ คุณจะ comeback คุณ comeback มันหล่อหน่อยดิวะ กล้ามเนื้อหน้าอกต้องมี เพราะว่าคุณไม่ได้เป็นยูทูบเบอร์คุณเป็นนักมวยปล้ำแล้วคุณชนะ Elimination Chamber แล้วคุณปล้ำกับโคดี้แต่รอบนี้เขาบอกเสียไปหมดเลย เพราะว่าทำไมเสีย ซีน่าไปแพ้ให้กับเจอูโซผมไม่มีปัญหาในการที่เจได้ชนะ Royal Rumble แต่ผมมีปัญหากับการที่ซีน่าเนี่ยไปแพ้ให้เจ ซีน่าควรที่จะชนะแล้วไปแพ้ให้กับโคดี้เท่านั้นในแมตช์ที่ WrestleMania คือแบบถ้าวินส์แมกแมนอยู่ทั้งหมดนี้ไม่เกิดขึ้นนะเพราะก่อนอื่นวินส์เนี่ยจะไม่ปล่อยให้เจอูโซเกิด ผมไม่มีปัญหากับการที่ให้เจอูโซเกิด แต่คุณอย่าให้ซีน่ามาแพ้เจอูโซ เพราะซีน่ามันคือตัวท็อป แล้วมันต้องออกมาอย่างตัวท็อป เสร็จแล้วให้มันแพ้เฉพาะตัวท็อปคนปัจจุบันเข้าใจผมไหม ในวงการมวยปล้ำนะครับ มันไม่มีอะไรมากนะคำว่าตัวท็อปของวงการมวยปล้ำคือ ปล้ำเก่งสุดหล่อสุด กล้ามโตสุด ตัวใหญ่สุด พูดเก่งสุด ด่าเก่งสุด นั่นคือตัวท็อป ไม่ว่าจะเป็นตัวเลวหรือตัวดี คนที่เป็นตัวท็อปคือบร็อกเลสเนอร์ คนที่เป็นตัวท็อปคือ The Rock Shawn Michaels Hulk Hogan Steve Austin ดันเจอูโซให้เป็นตัวท็อปอาจจะได้ เพราะว่าเขาเป็นที่นิยมของประชาชนเขา popular แต่ว่าคุณพยายามดันให้เจอูโซเป็นตัวท็อป คุณต้องไม่ sacrifice character ของซีน่าซึ่งในช่วง top form เนี่ยไม่แพ้เจอูโซไม่แพ้เจอูโซไม่ได้ซีน่าต้องแพ้ให้กับโคดี้โรสเท่านั้น เพราะซีน่าเคยเป็นตัวท็อป ถ้าให้ซีน่าแพ้โคดี้โรสเนี่ยได้ลุ้นกันในแมตช์ใหญ่ที่เรสเซิลเมเนียสวยงามมากแล้วซีน่าแพ้กับเจอูโซไปแล้วอะโอเค ผมไม่ต้องการว่าอะไรเจอูโซ เพราะว่าเขาเป็น company man ที่อุทิศตนเองเป็นลูกราคิชีเขาทำหลายสิ่งหลายอย่างเพื่อองค์กรเขาอยู่มานานเขาโอเค แต่ว่าคุณอย่าให้ซีน่าแพ้เจสิ แต่ทั้งหมดนี้มันสายเกินไปแล้ว ผมก็ไม่อยากจะบ่นตอนแรกเพราะว่าเรื่องมวยปล้ำมันเป็นเรื่องจริงจังสำหรับผมนั้นผมเรื่องมวยปล้ำสำหรับและเรื่องการเมืองเนี่ยสำหรับผมมันพอๆกัน บางเรื่องคือพอผมพูดแล้วผมแบบมันของขึ้น ก็เลยไม่อยากจะพูดเรื่องการเมืองก็เหมือนกันนะฮะ